สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ก็มาพ้อแอดมินบุญธรรมนำโชคนะครับในวันที่ 12 สิงหาคม 2564 นะครับ วันนี้ก็ถือว่าเป็นวันดีอีกวันหนึ่งเนาะครับเนาะเป็นวันแม่แห่งชาตินะครับเนาะ วันนี้แอดมินบุญธรรมนำโชคก็จะพาท่านผู้ชมไปตามตัวเลขโชคลาภกับสูตรหวยคำนวณของลุงก๊อตเนาะครับเนาะว่าลุงก๊อตเพิ่นคำนวณในเลขตัวใดประจำงวดวันที่ 16 สิงหาคม 2564 เนาะครับเนาะก็อยากให้ท่านผู้ชมไปติดตามรับชมรับฟังนำกัน เพื่อตัวเลขของลุงก๊อตอาจจะเป็นตัวเลขโชคลาภตัวเลขที่มีรางวัลเนาะครับเนาะ ก่อนจะไปติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินบุญธรรมนำโชคนำเด้อครับเด้อ ครับก่อนอื่นก็ขอขอบคุณพ่อเทืองสตาร์ดา Channel นะครับกับน้องไอสตาร์ Channel นะครับ ที่เพิ่นได้ส่งคลิปดีๆมาแบ่งปันตัวเลขโชคลาภนะครับแอดมินบุญธรรมก็ขอขอบคุณเป็นอย่างสูงเด้อครับเด้อ ครับท่านผู้ชมไปติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้นำกันเนาะครับเนาะ
คน พี่บูลนี่นะ
อ๋อ
ไอ อันนี้นะไอ อีหยังล่ะ
เจ้านี่บ่
จอนนี่นี่นะ
เจ้านี่มือบาป
เออคนอันคล้ายๆจอนนี่ว่ามันจอนนี่เพิ่นโทรศัพท์เด้
อ๋อ
อันแต่ว่าอยู่ไกลกันอยู่ห่างกันประมาณจัก4เมตร5เมตรนี่แหละ เพิ่นก็โทรศัพท์เนาะเพิ่นนั่นก็สิมาเล่นน้ำนี่แหละ
ครับ
คนก็ใส่กางเกงขาสั้นร่างดำสักลายคือกันบ่แม่นปานหุ่นเดียวกับจอนนี่นะคนคือกัน
อืม อ๋อ
เหมือนมือปราบจอนนี่ว่าเพิ่นก็โทรศัพท์เนาะ แต่ว่า ผมได้ยินพ่อหวำนี่แหละ
ครับ
ได้ยินเพิ่นเว้าตอนแรกๆนะคือจังว่า เพิ่นโทรศัพท์กันคือยังโทรศัพท์กันเรื่องเลขกันนะ
อ๋อ
ได้ยินว่า
ว่าตัวใดบัดนี้เพิ่นบอกตัวใด
ก็ได้ยินที่แรกนั่นว่าอันเพิ่นโทรมาหากันเนาะว่า อันยัง5995หรือว่าอิหยังนี่ล่ะบัดนี้
5995
แม่นบัดได้ยินพ่อหวำตัวนั้นมันบ่ชัดเจน
ครับ
บัดนี้ ตัวที่สอง เพิ่นก็โทรมาอันเพิ่นก็แรงได้ตัวไหนอีกแน่เพิ่นว่าเพิ่นโทรมาโทรศัพท์บัดนี้ว่า โอ้ย9779เพิ่นว่า เพิ่นเว้านะคือจังจอนนี่นะเป็นคนแปลกยังว่าคือเคยเบิ่งคลิปแล้วมือปราบหลายบ่
อ๋อ ที่แรกนั้น ที่แรกนั้น
ที่แรกนี่ตัวใดนะคะ
ที่แรกนั้น5995นี่บ่ชัดปานใดแต่ว่า79กับ7นี่ชัดแฮง
บ่ชัด ได้ยินแต่ลงว่าเก่าหานั่นได้ยินพ่อหม่อมนี่เพราะไว้ป้ลายหางนี่นะ
โอ เอาฟังเอาเด้อครับท่านผู้ชมเด้ออันนี้มันก็เป็นความฝันเนาะ
บัดนี้ ตัวรุ่นมานี่ชัดเจนเลยได้ยินจนได้ฟังพะ
อืม
บัดนี้เลขผมเขียงไว้เลขวิ่งเนาะ
ครับเอาให้เบิ่งแน่
มันก็มีเกตเดี๋ยวมันก็มีเกตกับเก่านะ
มี7กับ9
บัดนี้จอนนี่นั่นที่เราโทรศัพท์นั่นพะ ไอ้เลข 7997บ้ามันบ่มาน้ำกันนะผมว่านะเดี๋ยวผมเก่งแต่ 79 7กับ9เนาะ
โอ้ โอ้เลขลุงก๊อตให้วิ่งนี่สิแสดงว่าให้วิ่ง7กับ9 เห็นบ่งวดนี่อ๋อ
7 กับ 9 บัดนี้อันบ้า มันสิมาน้ำกันบ่เหตุเด็กนี่อันไหนมันคือบ่ค่อยมาน้ำกันจักเทื่อบัดเขาโทรมาเขาคือว่า 9779 แต่ว่า
มาบอก มาบอกสัตว์วันนี้เนาะ
ครับแต่ว่าผมก็เลยว่ากูสิซื้อ98ดอกผม
ว่าอย่าว่าเด้อตอน
บ่ซื้อ97ดอกว่าแต่ในความฝันน่ะ
ผมมาทายใหม่ๆน่ะลุงก๊อตกันมันยังมาน้ำกันอยู่น่ะนี่บ่
บ่ได้ความฝันน่ะนะว่าคุยซื้อ98ดอกว่าซั่น
โอ้โห เอามาเบิ่งเอามาเบิ่งบัดนี้เอาสูตรมาเบิ่ง
ว่า โอ้ยเขียนได้เขียนเอาใหม่เดี๋ยวมันเขียนมุนหลาย
นี่น้องไอ้เขียนอยู่
อยู่ไสดอก จักอยู่ใบได้แน่
หาเก่าของเรา
เอาพอเที่ยงสีอ่านให้ฟังเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ
73 เก่า
สูตรของลุงก๊อตงวดนี้งวดของวันที่16สิงหาคมพ.ศ. 2564ลุงก๊อตบอกว่าให้วิ่ง7กับวิ่ง9มแน่ครับ7กับ9อาจจะมาทั้งคู่เลยครับอาจจะมาทั้งคู่7อาจจะมาล่างหรือว่ามาบน9อาจจะมาล่างหรือมาบนจังซี่นะครับท่านผู้ชมคล้ายๆว่าลุงก๊อตว่าขันมาน้ำกันนั่นก็บ่แม่นว่าอาจจะเป็น7 9 9 7จังซี่กะลุงก๊อตบอกว่ามันมายาก ขันเพิ่นจับคู่กับเพิ่นเฮ็ดได้ แต่ว่าก็เคยมีอยู่ครับพอเที่ยงเคยเห็นอยู่
แต่ว่าก็อาจจะ
มาเป็นคู่เลยแบบว่าจับคู่กันมาเลยแมน
ลองเสี่ยงเบิ่งก็ได้
งวดนี้เสี่ยงเมืองน้ำก็ได้
เนาะลุงก๊อตเนาะเพราะ
7997
7997
ว่าอย่างที่
เพราะว่ามัน
มีคนโทรมาบอกเนาะ
ประกอบกับความฝันน่ะนะ
<laughs> มีคนโทรมาบอกอย่างดีเด้ครับแต่ผู้ชมบ่แม่นธรรมดาเด้ครับโทรมาบอกอย่างดี7997
วิ่งสองรองหนึ่งเนาะลุง
เอาครับผมเดี๋ยวพอเที่ยงจะอ่านให้ฟังเนาะ
แม่น
วิ่ง7กับวิ่ง9เด่นให้เด่นหลัก7ครับผมเป็น7 2 7 5 7 8 7 3 7 2 7 5 7 8 7 3นี่คือหลัก7ครับผม แต่ลุงก๊อตจะบอกได้ว่าเป็นบนเป็นล่างครับก็คือ จะให้เป็นหลักไผหลักมั่นครับยังวิ่ง9นี่ก็ให้เป็น98 95 91 92 98 95 91 92เลขลุงก๊อตจะมีแค่นี้ครับ กาตามที่สุดลุงก๊อตก็มักจะจับจังสี่ละครับท่านผู้ชมอาจจะบ่คือสูตรของคนอื่นเนาะ ถ้าลุงก๊อตว่ามี7ก็มี9เลขมันก็จะมีอยู่ในหลักของตัวที่เพิ่นว่าจับคู่ให้ก็จะเป็นหลักของหลักเก้าหรือว่าหลัก7จังสี่ละครับแม่นี่ดีตามที่ประเทืองไทยทำกับลุงก๊อตมา ก็ลองเบิ่งครับท่านผู้ชมยังงวดที่ผ่านมานี่เลขวิ่งของลุงก๊อตก็ยังเข่าถือว่าเข่าครับแต่ว่าอยู่หลักร้อยอยู่หลักร้อยเนาะ261ลุงก๊อตให้2กับ5ก็ถือว่าเข่าตัวหนึ่ง
เลข อันเลขสองตัวนี้สำหรับที่ลุงก๊อตจับคู่มานี่ลุงก๊อตมักตัวใดคะ
จับให้ยะคูเนี่ยเอาขีดให้ยะคูเนี่ยใช้ปากกาแดง
อันตัวที่ลุงก๊อตมักเลยค่ะ
สีลุงก๊อตมาก เอาให้เป็นแนวทางให้ท่านผู้ชมจักคูเนี่ย
หันไปหาลุงก๊อตก็ได้
เจ้าของสูตรต้องหูจักเอาไปรวดลุงก๊อตเอาหันไปทางนี้ก็ได้
หลักเก่านี่สิ
เอาละลักเก้าลักเจ็ดเอามาชุดใด
มัก91กับ98
91 98 73 75โอ้
สี่ชุดนี้คือเน้นๆเลยแม่นบ่คะ
แม่น
สำหรับตัวที่ลุงก๊อตมักเนาะค่ะ
เป็น 91ครับ
นี่ละมักตัวนี้ละ
91 98เนาะแต่ว่าพอเที่ยงนี่เห็นมาแห้งเด้อ95นี่ท่านผู้ชม <laughs> บ่แม่นบ่
73ของปู่
ยังพอเที่ยงเดินทางไปหาคือกันครับบ่ว่าจะอยู่น้ำเจ้าแม่ตะเคียนหรือว่าปู่อำเภอเดชให้ก็จะมีครับ
เพิ่นเน้น 73เน้น
5995นี่เนาะ แม่นบ่
แม่น
ปู่อำเภอเดชน่ะบ่โอ้
แม่น เน้น73
ตัวเดียวกันเนาะ
แม่น
แต่ว่าปู่อำเภอเดชเพิ่นบ่เพิ่นมันบ่ได้วิ่ง7ได้เพิ่นวิ่ง3กับ0วันนี้
สาม
แต่ว่าเพิ่นเน้น7 3คือกันแม่น
แต่ว่ารู้สึกว่า
7 กับ9นี่เพิ่นก็มักอยู่แต่ว่าเพิ่นสิเอา
เลขสูตรปู่อำเภอเดชกับสูตรลุงก๊อตนี่คล้ายๆกัน
ตัววิ่ง
แม่นคล้ายๆกัน
อืม
เพิ่นได้ตัวใดอำเภอเดชตัววิ่งเพิ่น
อยู่ วิ่ง0กับ3ครับ
0กับ3
แม่นแต่ว่าเพิ่นก็มีจับคู่คุณลุงก่อนที่7 3ก็มี
โอ้คันแม่น0เนาะมากอะ
ใส่จังไหน
เป็น70ก็อาจจะเป็นได้เนาะ
70จังซี่บ่
แม่น คันใส่0นั่นนะคัน0เนาะมาหมายถึงว่าคัน0กับ5แล้วเพราะว่าเกียรหาอยู่นี่ก็มีแหละเนาะ
7 ครับ
คันเรามักหานะมีเกียรหานะ
แต่ว่ากับสูตรไผสูตรนั่นคือว่าเนาะครับท่านผู้ชมเนาะก็เบิ่งเอาครับเพื่อว่าท่านผู้ชมอาจจะชื่นชอบสูตรของลุงก๊อตก็ได้
แม่น
เพราะว่ายังเลขวิ่งนี่ก็ยังพอเที่ยงบอกล่ะครับ
ก็มี8 หางนี่ละ
ถ้า 24งวดนี่ผิดบ่เกิน 7-8 งวดครับ ก็เขาอยู่ประมาณ16-17 งวดต่อวีคโอ้ต่อปีเนาะครับท่านผู้ชมเนาะถือว่าเขาหลายกว่าหลุดครับผมเนาะ ยังงวดที่ผ่านมาก็ยังถือว่าเขา วิ่ง7กับ9แต่ว่าขันจะเน้นจากวิ่งตัวเดียวก็ให้เด่นเป็น7ครับผม ถ้าจับคู่ให้ก็เป็น7 2 7 5 7 8 7 3ก็เน้นให้ก็คือ7 3กับ7 5ครับผมหลัก7แต่ว่าหลัก9วิ่ง9นี่ก็ให้เป็น98 95 91 92ลุงก๊อตก็บอกว่าตัวมักก็คือ91กับ98เอาไปพิจารณาเบิ่งเนาะครับท่านผู้ชมเนาะแต่ว่าให้ท่านผู้ชมทุกท่านให้เบิ่งยังมีสติเด้อครับให้เบิ่งยังมีสติโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมก็คือว่าล่ะครับมันก็ให้แค่เป็นแนวทางของลุงก๊อตเนาะ
แม่น
โอ้ยขันลุงก๊อตหูจักอีหลีว่ามันตัวนี้ลาสิออกว่าซั่นห่วยขายทีทุ่มหมดนะลุงเนาะ
ให้เป็นแนวทาง ขายงัวขายควายอันมาซื้อขายหายขายพวก
จงไว้แต่เมียไปหาเขาให้กิน
แม่น
เมียขายบ่ได้ครับท่านผู้ชมเพราะว่าผมมีผู้หาเขาให้กิน
แต่ว่า มันก็เป็นแนวทางนี่ล่ะเพราะว่า
ครับเป็นแนวทางครับเป็นแนวทาง
มันก็เฮ็ดมานานแล้วเนาะเลขก็ได้ก็ บ่แม่นตั้งแต่พ.ศ. 30พุ่น
ครับมันก็มีบ้างนะเนาะลุงเนาะเที่ยวเขาก็มีแม่นบ่เนาะ
แต่นี่ก็ แม่นส่วนมาก
จับคู่ให้เขาก็มีแม่นบ่ล่ะทั้งเที่ยวก็วิ่งก็เขาแม่นบ่ล่ะเนาะ
ก็เข้าน่ะหลายกว่าหลุด แม่น
อ้าว
โอ้หลายก็รู้
ก็หวังว่าคงจะถูกอกถูกใจท่านผู้ชมหลายท่านเนาะครับเนาะตัวเลขก็บ่แน่เด้ครับ อาจจะท่านผู้ชมอาจจะถืออกถือใจตัวที่วงลุงก็นั้นวงกลมให้ก็เป็นไปได้ฉะนั้นแล้ว พอเที่ยงก็ให้แค่เป็นแนวทางคือลุงกอดว่าล่ะครับฝากแค่เป็นแนวทางของงวดวันที่16สิงหาคมพ.ศ. 2564ครับผมสุดท้ายในพอเที่ยงก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชม เข้ามาติดตามในช่องสตาร์ดาชาแนลขอให้ทุกท่านจงประสบแต่ความโชคดีเด้อครับ บ่ว่าจะเดินทางไปทางใดก็ให้ห่างไกลโรคภัยไข้เจ็บเนาะสุขภาพแข็งแรงกันสู่ทุกคนโชคดีมีตังใช้กันทุกๆคนทุกๆงวดนะครับไปละครับสวัสดีครับสวัสดีครับขอบคุณครับลุงก๊อตขอบคุณครับ
ครับท่านผู้ชมนี่ก็เป็นเลขสูตรคำนวณของลุงก๊อตนะครับลุงก๊อตเพิ่นกะให้แนวทางมาในงวดวันที่ 16 สิงหาคม 2564 นะครับก็จะมีเลข 72 73 75 78 91 92 95 และ 98 นะครับนี่ก็เป็นเลขสูตรหวยคำนวณของลุงก๊อตเด้อครับเด้อเดี๋ยวแอดมินจะย้ำตัวเลขให้ท่านผู้ชมฟังอีกครั้งหนึ่งเนาะครับเนาะ เป็นสูตรหวยคำนวณของลุงก๊อตนะครับคำนวณมาได้ตัวเลข 72 73 75 78 91 92 95 และ 98 นะครับนี่ก็เป็นเลขสูตรหวยคำนวณเนาะครับเนาะถ้าท่านผู้ชมชื่นชอบตัวเลขของลุงก๊อตก็ไว้เป็นแนวทางเด้อครับเด้อเพื่อมันเป็นตัวเลขโชคลาภตัวเลขที่มีรางวัลเนาะครับเนาะในงวดวันที่ 16 สิงหาคม 2564 นะครับแอดมินก็เสนอตัวเลขก็เป็นเพียงแนวทางเด้อครับเด้อ การลงทุนก็มีความเสี่ยง 100% เนาะครับเนาะก่อนจะลงทุนก็ให้ท่านผู้ชมพิจารณาดีๆก่อนลงทุนเด้อครับเด้อ ครับท่านผู้ชมถ้าชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินบุญธรรมนำโชคนะเด้อครับเด้อบุญธรรมนำโชคก็ขออวยพรให้ท่านผู้ชมคือเก่าแล้วครับจงโชคดีมีโชคลาภนะครับ ห่างไกลจากโรคภัยทุกสิ่งทุกอย่างเด้อครับเด้อขอให้โชคๆมั่นๆสวัสดีครับ